ผมย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ได้เกือบเดือนแล้ว ทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งเมื่อคืน ผมได้ยินเสียงแปลกๆตอนตี 3เป็นเสียงเด็กร้องไห้เบาๆ ตอนแรกผมคิดว่าหูฝาด แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจลุกไปดูที่หน้าต่าง ข้างนอกมืดสนิท มีแค่แสงจันทร์สลัวสลัวๆส่องลงมา ผมมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ผมกำลังจะกลับเข้าห้อง จู่ๆ ก็เห็นเงาตะคุ่มๆ อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ผมขยี้ตาแล้วมองอีกที คราวนี้ชัดเลย เป็นผู้หญิงอุ้มเด็ก ผมขนลุกซู่ ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งมองมาที่ผม ช่วยด้วย ช่วยลูกฉันด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ผมได้ยินชัดเจน ผมรีบปิดม่านแล้ววิ่งกลับไปที่เตียง หัวใจผมเต้นแรง ผมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ตอนเช้าผมถามป้าข้างบ้าน ป้าแกหน้าเสียแล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งตายทั้งกลมที่บ้านหลังนี้ ป้าแกบอกว่าวิญญาณยังวนเวียนอยู่ เพราะยังห่วงลูก ผมเลยเข้าใจว่าทำไมผมถึงได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ทุกคืน นี่คงเป็นเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าเช่าบ้านหลังนี้นานๆ ผมคงต้องย้ายออกแล้วล่ะ ก่อนที่ผมจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้